สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Mecharashi ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวความสามารถของวิลเลียม และหุ่นคู่ใจของเขานั่นก็คือหุ่นคองนะ ว่าจะเก่งกาจแค่ไหนและควรเปิดหรือว่าควรข้าม โดยวิลเลียมเนี่ยเป็นคนขับที่ขับหุ่นประเภทหนักนะ แล้วก็จะใช้อาวุธเป็นปืนกลหนักนะครับ หรือว่าปืนกล Gatling Gun นั่นเอง ก็ Gatling Gun เนี่ยมีความสามารถโดดเด่นก็คือระยะยิงไกลนะครับ แล้วก็มีการ link skill ที่ค่อนข้างใช้ได้บ่อยมากๆ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ที่สามารถลิงก์การโจมตีกับเพื่อนได้ดีมาก แล้วก็มี skill ที่สามารถกวาดศัตรูในแนวหน้าทั้งสนามได้ด้วยนะครับ ก็เป็นปืนกลหนักที่แบบว่าใช้งานได้ดีเลย และวิลเลียมเนี่ยเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ใช้ปืนกลหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งตัวละครที่เป็นระดับ A นะครับที่ใช้ปืนกลหนักเช่นกันเนี่ยอย่างเอมิลี่เนี่ยหลายๆคนน่าจะได้ลองการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ต้องบอกเลยครับว่าวิลเลียมเนี่ยเก่งกว่าเอมิลี่เยอะมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าวิลเลียมเนี่ยมี skill ที่สามารถรีด damage ของปืนกลหนักได้อย่างสูงที่สุดเลยนะครับ skill เนี้ยเป็น skill ที่หากินของวิลเลียมเลยนะครับ ชื่อว่าคำรามอย่างอิสระนะ ก็จะรีด เอ พี ทั้งหมดเลยครับที่วิลเลียมมีอยู่นะตอนนั้นครับ จะสร้าง damage หนึ่งจุดห้า เท่าในทุกๆการใช้ เอ พี เพิ่มเติม หนึ่ง แต้ม และจะทำให้ตัวคูณ damage ของ skill นี้เพิ่มเติมขึ้นอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่าด้วย ก็จะทำให้โจมตีแล้วเนี่ยศัตรูเนี่ยสามารถตายได้เลยนะครับ ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แล้วก็ตัว skill passive ของเขาครับที่โดดเด่นอันนี้ครับ การโจมตีเชื่อมโยงครับ damage จะบวกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ความแม่นยำบวกถึง สิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงการตั้งขานะครับ skill เนี้ยเป็นการตั้งขาครับ ก็วิลเลียมเนี่ยจะใช้หุ่นเขาครับในการล็อกขาตั้งขาขึ้นมาทำให้ระยะยิงของปืนกลหนักเนี่ยบวกขึ้น สอง ช่อง แล้วก็จำนวนกระสุนที่ยิงออกเนี่ยบวก หนึ่ง ด้วยนะครับ skill เนี้ยถ้าเกิดว่าเราตั้งขาดีๆนะครับ แล้วเรามีเพื่อนเราเยอะๆเนี่ยเอาไว้ลุมบอสเนี่ยวิลเลียมนะสามารถ support link skill ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ทำให้การต่อสู้มันค่อนข้างที่จะง่ายมากขึ้นนะครับ โดยมีวิลเลียมในการ support แล้วก็รวมถึง skill passive นะครับ ถ้าเราติดตั้งเพิ่มเติม ถ้าอยากเล่นวิลเลียมสายโจมตี link skill นะ ก็ติดตั้ง skill นี้นะครับ ปืนไม่หยุดยิงเนี่ย ก็จะมีการโจมตีเชื่อมโยงบวกหนึ่งนะ แล้วก็หลังจากเปิดใช้งานโจมตีเชื่อมโยง สี่ ครั้งครับ ได้รับ เอ พี เพิ่มขึ้นด้วย หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่น skill กวาดนะครับ ใช้ท่านี้เลย เอ พี สี่ นะครับ ชื่อพายุโลหะครับ ท่านี้จะกวาดศัตรูครับ ทั้งหมดรอบตัวเลยครับ สร้าง damage ศูนย์จุดห้า เท่านะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยติด Defense Down ด้วยนะครับ ค่าเกราะลดลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเวลา หนึ่ง turn ก็เหมาะกับศัตรูที่อยู่ในสนามรบเยอะๆนะครับ ล้อมเราอยู่ แล้วก็ เราอยากจะให้วิลเลียมนะครับเปิด skill นี้ก่อนเพื่อทำให้เกราะของศัตรูมันแตก แล้วก็ใช้มิสซง missile หรืออะไรเงี้ยปูพรมกันไป เพื่อจะปิดศัตรูเป็นชุดก็ได้ หรือถ้า damage วิลเลียมแรงพอนะครับท่านี้สามารถกวาดศัตรูได้ภายในครั้งเดียวเช่นกัน รวมไปถึงการป้องกันนะครับ ถ้าเจอด่านที่ศัตรูมีพวกจรวดเยอะๆ สามารถติดตั้ง skill นี้ได้เหมือนกันนะครับ เป็น skill passive นะ ท่านี้นะครับ ตัววิลเลียมจะใช้ปืนกลหนักครับ ยิงขึ้นฟ้าไป แล้วก็ถ้าศัตรูมี missile มาเนี่ย มันก็จะสกัดกั้น missile ศัตรูทำให้ damage ลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ turn หนึ่งเนี่ยใช้ได้ถึง สาม ครั้งเลยทีเดียว ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าจะเจอแบบพวก missile เยอะๆ ส่วน skill นี้นะครับก็เป็น skill basic นะ ก็เป็น passive ใส่ปุ๊บเนี่ย ก่อนการโจมตีครับ อัตรา critical จะเพิ่มขึ้นครับ stack ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับได้ถึง สาม ขั้นนะเป็นเวลา หนึ่ง turn ด้วยกัน แล้วก็พรสวรรค์ติดตัวของวิลเลียมนะครับ คือท่านี้นะครับกองทัพที่ไม่เกรงกลัวครับ ในระยะยิงของตัวเองมีศัตรูหนึ่งตัวเนี่ย ความเสียหายเมื่อเผชิญหน้าจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะได้อัตรา critical บวก ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วถ้าเกิด เอช พี สูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ความเสียหายที่แขนจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็ทำให้อึดมากขึ้นนะครับ แล้ววิลเลียมเนี่ย ผมแนะนำนะครับ เบื้องต้นเนี่ย ควรจะทำตัว ซี หนึ่ง นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะ เพราะจะได้ เอ พี เพิ่มขึ้น คือวิลเลียมมันเป็นตัวที่ที่จะใช้ เอ พี ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าได้ เอ พี เริ่มต้นเพิ่มมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลย ส่วนใครที่ไปได้ถึง ซี สาม ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ตัวค่าพรสวรรค์ตรงนี้เพิ่มมาด้วยนะ ทีนี้มาดูความสามารถของการขับเคลื่อนประสาทของวิลเลียมกันนะ ตัวการขับเคลื่อนประสาทนะครับ ผมจะไม่พูดในเรื่องของตัวอัลฟากับเบต้านะครับ ผมจะพูดในเรื่องของแกมมาหนึ่งกับแกมมาสองนะ เพราะว่าสองอันเนี้ยมันต้องต้องใช้ตัว Super Bionic Computer นะครับในการอัปเกรดตัว ซี พี ขึ้นมา ฉะนั้นน่ะจะต้องมาลง detail นิดนึงครับว่าเราจะต้องใช้กี่อันนะครับ ถึงจะคุ้มค่าสำหรับวิลเลียมนะ ของวิลเลียมเนี่ยนะครับตัวตัว วาย หนึ่ง ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะจะได้ไม่งงนะครับ ควรจะอัพถึง ซี พี เจ็ด นะ ควรอัพถึง ซี พี เจ็ด ก็พอนะครับ เพราะว่าตัว ซี พี สิบหก ตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายนะครับ มันได้เป็นเรื่องความแม่นยำกับ Critical นะครับ แต่ว่าตัว วาย สอง ตรงนี้สำคัญกว่านะครับ วาย สอง เนี่ยควรจะไปถึง ซี พี สิบหก เลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ตัว damage นะครับ เพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆเลยเนี่ย อย่างเช่นอันนี้นะครับ ซี พี สิบ เนี่ยขณะต่อสู้ทุกๆหนึ่งช่องเป้าหมายที่อยู่ห่างจากตัวเอง damage จะบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตัวปืนกลหนักเนี่ยระยะยิงมันไกลอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ให้ระยะยิงมันไกลๆหน่อยนะครับ มันจะได้ damage เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าใช้ skill วงกว้างโจมตีโดนเป้าหมายแล้ว หนึ่ง ตัวเนี่ย damage จะบวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ของทหารผู้ไม่เกรงกลัวตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต่อศัตรูหนึ่งตัวสูงสุดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นสายเติมนะครับจะลงทุนจะใช้ Super Bionic Computer ในการอัพไอตัวหลอดสีฟ้านะครับก็ควรจะอัพ วาย หนึ่ง นะครับถึงแค่ ซี พี เจ็ด ก็พอ แล้วก็อัพ วาย สอง ครับถึง ซี พี สิบหก ไปเลยนะอันนี้จะใช้ทั้งหมด ห้า หลอดด้วยกันนะครับในการอัพตัวละครวิลเลียม ส่วนใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าไม่เน้นในการบิววิลเลียมมากนักนะครับ ตัว วาย หนึ่ง เนี่ยเอาแค่ ซี พี เจ็ด พอ แล้วก็ วาย สอง ก็ ซี พี เจ็ด เช่นกัน ฉะนั้นจะใช้หลอด Super Bionic Computer เพียงแค่ สอง หลอดเท่านั้น คลิปนี้สนับสนุนโดย Yada Game Center ร้านเติมเกมราคาน่ารัก บริการรวดเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เมื่อพูดถึงความสามารถของวิลเลียมเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมาที่หุ่นคู่ใจของเขานะครับ หุ่นคู่ใจของวิลเลียมเนี่ยคือหุ่นคองนะ ถามว่าหุ่นคองเนี่ยจุดเด่นมันคือตรงไหนนะครับ นี่เลยครับ skill นี้ฮะ Turbo Booster ครับ ถ้า เอ พี ของตนเองมากกว่า สอง ในทุกๆ หนึ่ง เอ พี เนี่ยที่เกินมานะครับ จะทำให้ damage จะบวก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงสุด stack ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็อันนี้ครับ โมดูลประสานงานนะครับ การโจมตีเชื่อมโยงครับ damage จะบวกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สามารถเปิดใช้งานการโจมตีเชื่อมโยงได้อีก หนึ่ง ครั้งต่อ turn ด้วย แล้วก็อันนี้ครับ โมดูลโจมตี critical ครับ อัตรา critical บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าหุ่นคองเนี่ยความสามารถโดยรวมทั้งหมดนะครับ เอื้อประโยชน์กับปืนกลหนักเป็นอย่างมากเลย ซึ่งมันเหมาะกับวิลเลียมมากๆนะครับ เพราะว่า damage ตรงเนี้ยวิลเลียมเนี่ยที่ผมบอกนะครับ เอ พี มันจะใช้เยอะมากๆ มันต้องเก็บ เอ พี เยอะนะครับ ฉะนั้นมันจะได้ damage ตรงนี้ หนึ่ง ครั้งแล้ว แล้วก็เรื่องการลิงก์โจมตีนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของสายปืนกลหนักเช่นกันนะครับ มันก็จะได้ผลประโยชน์ทางด้านนี้ด้วย ลิงก์โจมตีแรงมากๆเลยนะตรงนี้นะครับ รวมถึงอัตรา critical ครับ โอ้โห แบบถ้าติดคีย์นี่คือโดนหนักมากครับศัตรู ฉะนั้นหุ่นคองนะครับ เหมาะกับวิลเลียมที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนใครที่ไม่มีวิลเลียมครับ ก็ให้เอมิลี่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ใช้หุ่นคองนะครับ จะใช้หุ่นตัวอื่นอะไรได้บ้างนะ ถ้าเป็นหุ่นระดับ S นะครับ แนะนำว่าเป็นหุ่นไดอัสตัวนี้นะครับ หุ่นไดอัสเนี่ยมีความสามารถตามนี้นะ หลังจากถูกโจมตีในการต่อสู้จะเพิ่ม damage ของตนเอง หกเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุด ห้า ครั้งเป็นเวลา หนึ่ง turn เนื่องจากตัววิลเลียมนะครับจะใส่ปืนกลหนัก ซึ่งระยะยิงเนี่ยมันไกล ฉะนั้นถ้าไม่ใช่ sniper หรือ missile เนี่ยส่วนใหญ่จะสวนได้หมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ damage ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งจะสวนศัตรูได้รุนแรงมากขึ้น ยิ่งโดนหลายรอบก็ยิ่งสวนได้แรงขึ้น แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อการตอบโต้การโจมตี damage จะบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สามารถสวนได้แรงขึ้นอีกนะครับ จาก skill นี้ แล้วก็ได้โมดูล เอช พี ครับ เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้อึดมากขึ้น ทำให้รับ damage ได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นหุ่นระดับ A นะครับ ก็แนะนำเป็น Metal Mare นะ Metal Mare ก็มี skill อันนี้นะครับ เมื่อใช้อาวุธจู่โจม โจมตีนะ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดการใช้งาน damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เมื่อโจมตี active นะครับ หากเป้าหมายสามารถโต้ตอบได้ damage จะลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยให้เราอึดมากขึ้น แล้วก็อันนี้ครับอัตราแม่นยำบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้อาวุธปืนกลหนักของเราเนี่ยตีแม่นขึ้น ทีนี้มาดูความสามารถของวิลเลียมในสนามรบกันนะ ก็ผมจะโชว์ skill ทีละอย่างให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะโชว์ skill ตั้งขานี้ก่อนนะครับ อันเนี้ยจะเห็นได้ว่าศัตรูมันโจมตีเราไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะมันใช้ shotgun ใช่ไหม ทีเนี้ย เราไม่สามารถโจมตีตัวรถถังข้างหลังได้นะครับ เพราะระยะโจมตีมันไม่ถึง ทีนี้ผมจะใช้ตัวตั้งขานะครับ เพื่อให้การโจมตีมันไกลขึ้นเห็นไหม ตรงเนี้ยมันก็จะเพิ่มอีกสองช่องเลยทีเดียวนะครับ
覚悟しておけ。これが俺の怒りだ。
แล้วก็พอเราตั้งขาตรงนี้ปุ๊บนะ การโจมตีจะไกลขึ้นไม่พอนะครับ การ link damage เนี่ยมันก็จะไกลขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะโจมตีไปเลยแล้วกัน เนี่ยครับ ตีเข้าไปครับ หนึ่งครั้ง ตีเข้าไปครับ เอ พีหมดแล้ว
覚悟はできてる。
ทีนี้
ローズ、
จุดเด่นของวิลเลียมเนี่ย
今行くわ。
เป็นเรื่องของการ link attack เนี่ย ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดตั้งขาดีๆ ใช้ภูมิดีๆ เนี่ย มัน link attack ได้ดีมากๆเลยนะ อ่า มาครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้มันไม่ตายนะ จะได้เห็น link attack นี่ครับ วิลเลียมก็ลิงก์ไปเห็นไหมฮะ นี่ อันนี้ก็ผมก็จะโจมตี ส่วนขาละกัน
その調子で。
เนี่ยครับ วิลเลียมก็ช่วยลิงก์โจมตีไปอีก เนี่ยครับ
その調子で。
เนี่ย คือแบบลิงก์ได้เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็จำนวนลิงก์มันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ทำให้แบบว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะปิดใครหรือว่าทำให้ศัตรูมันเขาเรียกว่าเสียหายแบบเยอะๆมากๆเนี่ย เนี่ยก็ใช้วิธีนี้ครับจัดการได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของวิลเลียมนะจุดหนึ่ง ส่วนอีก skill หนึ่งของวิลเลียมที่ใช้หากินบ่อยๆนะครับ ก็คือ skill ตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ มันจะรีด damage นะครับ ถ้าเกิด เอ พี มี มากนะครับ มันจะได้ damage เพิ่มขึ้นสูงมากเลย เนี่ยผมเทียบ damage ให้ดูนะ ถ้าใช้ skill ธรรมดานะครับ ก็ศัตรูเนี่ยพาร์ทระเบิดแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนไปนี้เมื่อไหร่นะ เห็นไหมฮะ ศัตรูตายเลยครับ การโจมตีเพียงครั้งเดียว
鉄くずもろとも破壊してやる。
เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ
どうぞ。
แล้วก็พออยู่ตรงนี้ปุ๊บก็ช่วยลิงก์โจมตีเพื่อนได้อีก อีก skill หนึ่งที่ดีของวิลเลียมนะครับ ก็คือ skill นี้นะครับ เป็น skill กวาดนะ ท่านี้ครับวิลเลียมจะตีรอบตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูไม่ตายก็จะโดน debuff ก่อแตก ลด defense ได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
一人も逃がさねえよ。
นะครับก็เหมาะกับศัตรูที่ล้อมเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ
覚悟しておけ。
เนี่ยครับ
これが俺の怒りだ。
เจ๋งไหมครับพอศัตรูตายปุ๊บเราก็ได้ เอ พี กลับมาด้วยครับ ก็โจมตีซ้ำได้อีกครับตรงนี้
覚悟しておけ。
เราสามารถใช้ในการกวาดศัตรูที่แบบมาเป็นเยอะๆแบบล้อมเราได้นะ
これが俺の怒りだ。
เอาละครับเป็นไงบ้างครับกับวิลเลียมแล้วก็หุ่นคองของเขาครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่ใช้ปืนกลหนักได้ดีที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้นะครับโดดเด่นในเรื่องของการ link damage กับเพื่อนแล้วก็โจมตีที่สามารถกวาดศัตรูได้โดยรอบนะครับแล้วก็มีการโจมตีที่หนักหน่วงนะ ทีนี้คำถามที่เพื่อนๆอยากจะรู้ครับว่าเอ๊ะควรจะเปิดหรือควรจะข้ามดีนะครับผมเล่าจุดเด่นของอันนึงให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับคือวิลเลียมเนี่ยมันเป็นตัวละครเพียงแค่ไม่กี่ตัวนะครับที่ขับหุ่นประเภทหนัก นะหุ่นประเภทหนักเนี่ยเท่าที่เห็นจะมีอยู่สองสายหลักๆจะมีสายที่เป็นใช้เกราะนะครับก็จะเป็นหุ่นเกลเลสอะไรเงี้ยเป็นต้นกับแอนนาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีสาย damage นะครับสาย damage เนี่ยก็นี่แหละจะเป็นวิลเลียมเนี่ยแหละครับตัวเดียวเลยที่ที่มีในเกมณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นเนี่ย ใน quest ในการอัพเลื่อนขั้นของเราเนี่ยบางทีมันจะต้องใช้แบบ ผ่านด่านโดยที่ ต้องมี rank A ของประเภทหนักอะไรเงี้ยหรือว่าการปั้นพวกตัวหุ่น mecha นะครับให้แบบหลากหลายตัวแบบเก้าตัวอะไรเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นเนี่ยหุ่นประเภทหนักเนี่ยต้องบอกว่าเดิมแล้วเราจะไม่ค่อยหยิบมาใช้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีวิลเลียมเนี่ยมันก็จะจบสล็อตตรงนี้ไปซึ่งไม่ว่าจะเป็น quest อย่างที่ผมบอกครับ quest แบบว่า อัพตัวนะครับตัว mecha เนี่ยสามสิบหกชิ้นอย่างเงี้ยครับ การที่เราลงด่านฟาร์มที่จะมาอัพ mecha เนี่ยถ้าเราไปกระจุกอยู่ที่ mecha size เล็กหรือไซส์กลางเยอะๆเนี่ยมันก็ทำ quest ไม่ทันแน่นอนฉะนั้นเนี่ยตัวไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะของมันจะเหลือเยอะมากนะครับซึ่งถ้าให้วิลเลียมเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์อย่างแน่นอน แล้วก็เราสามารถใช้วิลเลียมในการลุยสนามรบได้ด้วยนะครับฉะนั้น ประโยชน์ของวิลเลียมอ่ะผมมองว่ามันเป็นการที่ fulfill slot ในส่วนของ mecha ประเภทหนัก แล้วก็เป็นการ fulfill ในการที่เราจะใช้ mecha ประเภทหนักในสายจู่โจมด้วยนะครับรวมถึง border conflict ที่บางทีเรา random ได้หุ่นประเภทหนักมาเนี่ยแล้วเราไม่รู้จะเอาใครไปใส่ดีนะครับก็ วิลเลียมได้เลยนะก็เป็นตัว damage ที่สามารถเอามาสลับใน border conflict ได้ดีมากๆนะครับทีนี้ ความเก่งกาจของวิลเลียมเนี่ยเป็นยังไงถ้าเทียบ rank นะครับวิลเลียมเนี่ยอยู่ใน rank เอส เอส นะตอนนี้นะครับก็คือเป็น tier top เลยนะครับของเซิร์ฟเวอร์ global เลยเป็น tier top เลยนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็น tier ที่รอง top ลงมานะครับเพราะว่ามีตัว damage ที่มันโหดกว่านี้มาแต่ในแง่ของสายจู่โจมและ link damage เนี่ยยังไงก็วิลเลียมก็ยังเป็นตัว top ที่สุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมแบ่งเป็นอย่างนี้ละกันถ้าเกิดว่าเป็นสายที่คนที่เติมนะครับคนที่เติมเกม ผมแนะนำให้เปิดวิลเลียมและคองเลยนะส่วนใครที่เติมน้อยหรือว่าเพชรน้อยนะครับ ให้หาวิลเลียมอย่างเดียวก็พอแล้วก็ใช้หุ่น rank A ไปนะครับส่วนใครที่สายฟรีเนี่ย ถ้า ตั๋วไม่พอจริงๆนะครับ ก็ข้ามวิลเลียมไปเลย เพราะว่าตู้หลังจากนี้นะครับจะเป็นเอลลีน ที่มีความสำคัญมากกว่าวิลเลียมอีกนะครับ เป็นตัวที่ must have ใส่ประจำตี้ได้เลย เป็นตัวที่ใช้ missile พื้นที่นะครับ นะฉะนั้นบทสรุปของวิลเลียมนะครับก็คือถ้าเป็นสายเติมหรือว่ามีเพชรเยอะๆหรือตั๋วเยอะๆเนี่ยเปิดวิลเลียมพร้อมหุ่นคองมาเลย ส่วนใครที่เพชรน้อยๆตั๋วน้อยๆนะครับเอาวิลเลียมมาสักหนึ่งคนนะครับ Border Conflict จะเล่นง่ายขึ้นนะแล้วก็การอัพขั้น rank อะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะมีหุ่นประเภทหนักมาใช้งานแล้ว ส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับก็แนะนำให้ข้ามไปก่อน นะไปเอาไอรีนก่อนนะครับสำคัญกว่าเนาะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะเห็นความสามารถของวิลเลียมไปหมดแล้วนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเปิดหรือจะข้ามนะส่วนตัวของผมเนี่ยผมมาสายเติมระดับหนึ่งอยู่แล้ว ผมเอาวิลเลียมและหุ่นคองมานะครับเพราะว่าใช้ยาวๆเหมือนกันนะครับทั้ง Border Conflict แล้วก็ด่านทั่วไปด้วยรวมถึงพวกด่านที่เราจะต้องไปฟาร์มอะครับ พวกด่านฟาร์มตรงนี้ผมฝากไว้นิดนึงนะครับ พวกทดสอบแนวหน้าเนี่ยตรงกวาดล้างครับเนี่ยประเภทหนักตรงเนี้ย ถ้าไม่มีวิลเลียมอะผมบอกเลยยากมากๆที่เราจะทำ S ได้ต้องแบบเลเวลทิ้งห่าง มากๆจริงๆนะครับถึงจะทำ S ได้แต่จริงๆถ้าไม่มีวิลเลียมก็ไม่ต้องไปทำตรงนี้หรอกครับเพราะว่าหุ่นประเภทหนักมันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วอะเนาะ นะโอเคครับก็หวังว่าครบถ้วนนะครับสำหรับข้อมูลนะใครคิดเห็นอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยละกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย